มีหลายท่านเลยบ่นมานะคะ ว่าโซ่กระตุกใช้งานยาก จริง ๆ โซ่กระตุกใช้งานไม่ยากนะคะ แต่ว่าเพื่อตัดปัญหาตัดความรำคาญแม่ปุ้ยมีตัวช่วยที่ใช้งานง่ายแล้วก็แข็งแรง นี่เลยค่ะ จะเป็นทั้งโซ่กระตุกแล้วก็สายจูงในเวลาเดียวกัน ถ้ามีตัวนี้ก็คือประหยัดเลยไม่ต้องใช้โซ่กระตุกแล้วนะคะ เพราะตัวนี้จะเป็นสายจูงอู้สวัสดีโอ้โหโอเคโอเค confirm นะคะว่าใช้งานได้จริง เพราะว่าตัวนี้จะเป็นทั้งกระตุกแล้วก็จูงไปในตัว ก็คือฝึกสุนัขนั่นเอง สั่งมาจะเป็นเชือกเส้นเดียวแบบนี้เลย แล้วก็ใช้งานง่ายตรงนี้เห็นไหมคะ ลูดขึ้นลูดลงก็คือโค้งแบบนี้ไว้ก่อน ใส่คอลูกเรา นี่เห็นไหมคะ การใช้งานเหมือนโซ่กระตุกทุกอย่าง แต่พรีเมียมกว่านั้นก็คือเป็นเส้นเดียวในตัวเลย ใช้งานง่ายมากๆ ดูนะ ของชาแม่มุ้ยเลือกสายยาวเมตรครึ่ง เพื่อสะดวกกับการใช้งาน แล้วถ้าชาดื้อดูนะ เห็นไหมคะ ถ้าเราดึงปุ๊บรัดคอ การทำงานเหมือนโซ่กระตุกทุกอย่าง แต่พรีเมียมกว่านั้นก็คือเป็นเส้นเดียวในตัวแล้วก็ใช้งานง่าย ใครที่กำลังมองหาโซ่กระตุกพร้อมสายจูงแม่มุ้ยแนะนำเส้นนี้ สะดวกใช้งานง่ายแข็งแรงทนทานอื้อหือหอมตั้งแต่กินหูวัวนี่ปากหอมมาก อ่าตามไปจัดนะคะพิกัดตะกร้าหน้าคลิปแม่มุ้ยปักเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ราคาดีด้วยนะ ตามไปจัดนะคะ แนะนำค่ะ